ได้ ว่ามาเธอ ราศีแล้วยัง
คุณแม่นั่งราบไปเลยค่ะแล้วขยับเข้ามาใกล้ๆนิดนึงจะได้สื่อสารชัดเจนคุณแม่ชื่ออะไรนะคะ
ตอนเมื่อไหร่
สิริวิภา ภูมิจวงค่ะ
ค่ะวันนี้คุณแม่มีปัญหาอะไร
พวกเคยโรคยาเผือก
การงานการเงินใช่ไหม ปัญหาเรื่องการงานการเงินมันติดขัด เนาะแล้วก็สุขภาพก็ปวดตามเนื้อตามตัวบ้างแต่ไม่หนักหนา
ก็ที่ทนไว้แล้วเป็นไง ไม่ได้ไปใส่ต้นไม้แล้วไปกับตัวเอง
ก็คิดว่ามาจากการที่เคยทำแท้ง
แล้วเป็นไงบ้าง
หนึ่งคน ค่ะท่านเทวดาเจ้าค่ะ
น้ำอ่ะ
เจ้ามีเด็กมาเกี่ยวข้องใช่ไหมครา
มันขึ้นไฟอ่ะแล้วมันฟองมันพุ่ง
นี่แหละหนาข้าบอกได้เช่นกัน หากชีวิตเรานี้หนอเคยเกิดมาทำเวรกรรมคู่กรรมกันแหละเอ๋ยทำให้เด็กต้องมาตายด้วยน้ำมือเรานี่เลย ชีวิตเลยลำบากแน่ละหนา ชีวิตนี้จนตายวายชีวา ไม่มีความสุขหนาข้าขอบอกได้เช่นกัน
ค่ะเพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องการแก้ไขไหมคะ
เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อก่อนเนี่ยมันรู้สึกว่า
ค่ะ
เจ้าต้องการแก้ไขใช่ไหมเล่า
มันอยู่ใต้ผิวหนังแล้วก็ใต้เนื้อไปใช่ไหม
ว่าเด็กเจ้าหนึ่งคนใช่ไหมหนา
มัน วันนี้ออกมาข้างนอก
ถ้าหนึ่งคนเจ้ารักษาศีลภาวนา
มันก็จะมีแต่พวกผิวข้างนอกใช่ไหม
ส่งบุญหนาให้เขาได้ไหมกันเล่าแล เด็กหนึ่งคน15 วันนั่นแล จะแก้ตรงถูกจุดนี่แหละหนา ส่งให้เด็กไปเกิดกันเถิดครา เจ้ากับเขานั่นหนาจะได้ไม่มีเวรกรรมผูกมัดกันอีกต่อไป
แต่ตอนนี้ปวดไม่เจ็บ
บวชได้นะคะบวชได้เริ่มได้เมื่อไหร่
แต่ว่าคันหรือเปล่า
เริ่มเลยเจ้าค่ะ
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ่ย
ครับ
เด็กชาย
หนูชื่อกุ้งทอง
ยาหอมเหรอ
อ๋อ
ไม่ใช่ตัวทองนะกุ้ง
ยาหอมไปแช่ด้วยเหรอ
กุ้งทอง
สีทองหนูอะทำไมถึงเป็นกุ้งทองรู้ไหมแม่
แล้วแช่แล้วมันหายไหม
หนูชอบกินกุ้ง แม่ลองเอากุ้งมาให้หนูกิน
หาย
อาหารเป็นกุ้งเนาะ
เยอะๆใช่กุ้งทุกอย่างเลยกุ้ง
แสดงว่ามันมีพิษ
ได
นึ่งกุ้งต้มกุ้งย่างแต่แม่ต้องเอากุ้งตายนะอย่าเอากุ้งเป็นมา
แทรก้แฝงซ่อนอยู่ข้างใน เหรอ
อย่าบาปกรรมไงนะแม่นะให้มันตายก่อนนะ
ได้ค่ะ
กินเมนูกุ้งทุกอย่างเลยข้าวผัดกุ้งด้วยต้มยำ
ที่ว่าคัน แล้วพอมัน สักพักมัน
โอเค
กุ้งด้วย
ได้ได้
ยาหอมไม่ได้ใส่
เมนูกุ้ง
เด็กชายกุ้งทองและหนูอาจจะไปเปิดนะหนูอยากทำโลโก้อย่างเงี้ยคุณยาย
ยาคัน แล้วพอมันก็สะเดือดแล้วมันลอกอะไรป่ะ
ค่ะ
หนูอยากทำโลโก้เป็นตัวกุ้งส่งออกนอกอะ
ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องไปฆ่ากุ้งแต่ทำเป็นเรซินหรือว่าทำเป็นสตาฟ
อ๋อเป็นเครื่อง
เอากุ้งมา
อันนี้ไม่แก้
ประดับใช่ไหมคะ
ได้ส่งออกนอกอะคนนอกก็ชอบกุ้งนะที่ไปประหยัดตามบ้านอะหนู
อ๋อค่ะ
ตอนแรกแช่จริงๆนะ
อยากทำแบบนั้นอะแล้ว
ได้ได้ได้
แล้วตอนนั้นดีป่ะ
หนูต้องไปเรียนอะไรเหรอคณะอะไรเหรอ
ก็เรียนเขาเรียกว่าออกแบบผลิตภัณฑ์
ขึ้นเหมือนกัน
แบบผลิตภัณฑ์เหรอไปเรียนที่ไหนอะยาย
จ้ะแผนกออกแบบ ดีไซน์อุ้ยมีเยอะทั้งเอกชนทั้งรัฐบาลค่ะ
หนูเห็นในจอน่ะเขากดแล้วเอามันมาต่อกันน่ะ
ใช่
หนูเห็นน่ะจุดหัวตรงนี้หัวยาวหัวแขนถ้ามันยาวไปก็เอาหัวนี้หยิบออกแล้วเอาหัวป้อมมาใส่แล้วมันจะเป็น
อันนี้ไม่ได้เก็บข้างในเลยใช่ไหม ตอนนี้คัน
ดีไซน์ดีมากเลย
ตอนนี้
บางคนน่ะเขาก็ไม่ต้องเรียนนานนะเขาไม่ต้องเรียน
อ่ะหนูอยากทำแบบนั้นอ่ะ
ตั้งแต่วันที่
สถาบันนะเขาใช้พรสวรรค์
ได้หนูว่าหนูสถาบันน่ะยุ่งยากหนูเรียนในจอสี่เหลี่ยมเนี่ยแต่
ใช้พรสวรรค์ ได้
มันง่ายดีนะจดกด
เหรอ
เขาเรียก
จด กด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 นะกดแล้วแยกมันออกแยกเข้าน่ะ
เขาเรียกคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์
ได้ดีไซน์แล้วเอาสีใส่เข้าไปอ่ะยอดเลยแม่เป็นวิธีหาเงินได้ง่ายเลยนะแล้วเราก็ทำเพจออกไปอ่ะทั่ว่ประเทศหรือทั่วโลกก็ได้ใครสนใจจะไปประดับกุ้งทองเป็นในนามลายเซ็นหนูเขียนว่ากุ้งทองตัวที่ว่ากุ้งทองนั่นต้องเป็นสีทองนะสีอื่นไม่ได้นะหนูจะเป็นกุ้ง
ใช ค่ะ
กุ้งเลยกุ้งยิ้มด้วย กุ้งยิ้มต่างหากอย่างนี้ได้กุ้งหนูไม่น่าบูดนะเพราะกุ้งหนูมีความสุขกุ้งต้องยิ้ม แล้วก็เสือว่าทองข้างล่างนั่นหนูคิดไว้แบบเนี้ยแต่หนูไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่าแม่แล้วจะส่งหนูไปเกิดได้หรือเปล่าไม่รู้สิ
เดี๋ยวคุณแม่ก็ปฏิบัติเต็มที่เนาะ ปฏิบัติเต็มที่แล้วอุทิศให้ลูก
แม่สัญญาแล้วนะ สัญญานะหนูจะได้ไปตามสายลมหนูอ่ะ จะไปเป็นดีไซเนอร์ออกกุ้งทอง
ใช่ทำอะไรได้หลายอย่างค่ะ
ใช่ทำได้หลายอย่างถ้าอีกหน่อยกุ้งทองมันไปได้หนูก็เป็นปลาทองก็ได้ใช่ไหมปลาทองนะปลานิลทองก็ได้ปลาตะเพียนทองก็ได้อย่างเงี้ยจะเดินรุ่งเรืองในทางนี้เลยนะหนูชอบแบบเนี้ยเราไม่ต้องไปเบียดเบียนใครเราใช้สมองเราอย่างเดียวนะ
ต้องค่ะ
ทำความ หาเงินเลี้ยงตัวเอง โดยไม่ต้องไปเบียดเบียนใครไงแม่ จะได้แม่ปล่อยหนูตายก่อนแม่ปล่อยหนูมาเกิดเป็นคนป่านนี้แม่สบายแล้วพาแม่บินทั่วโลกแล้วนะ ได้นะไม่เป็นไรแล้วกุ้งทองเอ้ย
แม่ก็เสียดายอยู่เนี่ย